นางอยากได้รถเข็นนี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ไปบ้านพี่น้ำชาคันเล็กนั่นนะจำได้ไหมล่ะ
ออกไปเร็ว
อ่ะมาค่ะ
โอ้มานี่ทางนี้ทางนี้
เข็นมานี่ แม่สแกนหน้าก่อนลูก ขอบคุณค่ะ
เอาไป
ขอบคุณค่ะ
อ่าไป
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่แล้ว
เออ
เข็นลงเนินนะลูกลงทางลงทางลาดนะ
นี่มุกเนี่ย
ฮะ ทางลาด
ไปทางนี้ดิ
มี่มาทางนี้ดีกว่าลูกป๊าป๊าจอดรถอยู่ข้างหน้ามุกนี่มาทางนี้มา
ไป เห็นง่ายหน่อย
เข็นที่ลูกไม่ใช่ลาก ไหนเปิดเพลงสิคะ
มาหนูหู ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
เดินเอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
อุ๊ยอะไรลงอ่ะ
ไม่มีไป
เข็นเบี้ยวแล้ว เอาเลี้ยวมาค่ะเลี้ยวขวา
เอาไปดิ
เอาสิ
พี่ผม อุ้ยเขาผีต่อ
อืม
อืมไปไป
เรื่องมาเนาะ
อ่า
<laughs> เอามาเร็วค่ะ เพิ่งถอยใหม่อีกแล้วค่ะ ถอยถอยใหม่อีกแล้วค่ะ
โอเคถึงลงตุ๊บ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 
อุ้ยเสียงลงได้แล้วอ่ะ
ถึงบันไดแล้วเลย
ถึงบันไดแล้วอะค่ะ หยุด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  เดี๋ยวแม่เข็นเดี๋ยวแม่เอาลงให้ก่อน อ่ะ
สี
อ่ะอุ้มเลยเหรอไม่ให้แม่จับหรอกเดี๋ยวล้มน่ะ ความพยายามเนอะ
ปล่อยก่อน
ไม่ยอมปล่อยเลยนะ เอาไป
เอาน้องบันได บันไดสองที่เลย
อืม
ไปลูกที่เลยหนัก
เอาระวังล้มอ่าค่อยๆยกหน่อย มันไม่มีทางลาดลูกอ่า ยกเลยยกเลยอ๋ออ๋ออ๋อไปนู่นเลยเข็นไปรถป้าเลย ระวังลูกเออ
มั่วเลย
<laughs>
ตรงทางเลย
เอาไปมันไม่ไหลหรอกค่ะ พื้นมัน พื้นมันขรุขระลูกไป
มาทางนี้